ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดวงดี 12 ราศีครับ ราศีต่อไปเป็นราศีมิถุนหรือลัคนาราศีมิถุนตามเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากนะครับ ส่วนราศีมิถุนคือเกิดตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนถึง 16 กรกฎาคมของทุกปีนะครับ ไปดูกันว่า 3 เดือนจากนี้ไปจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักนะครับ กรกฎา มิถุนากรกฎาสิงหา 2567 นะครับ นะก่อนอื่นดาวพฤหัสย้ายเข้าวินาศแล้วนะครับก็เตรียมตัวนะรับ ดวงเปลี่ยนแน่นอนครับชาวมิถุนนะ ครึ่งเดือนแรกของมิถุนาถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงยังดีอยู่นะครับ พอครึ่งเดือนหลังดวงก็เริ่มจะมีปัญหาหน่อยนะครับ คนอื่นไปดูดาวประจำตัวนะครับชาวมิถุนมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวเป็นคนธาตุลมอยู่สหัชชะของดวงเมืองและดวงโลกก็ทำให้ ชาวมิถุนเนี่ยนะเป็นคนแคล่วคล่องว่องไวสื่อสารเก่งนะครับชอบการติดต่อวิ่งเต้นชอบไปมาหาสู่เพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องนะครับ เป็นครูเป็นอาจารย์นะ สอนเก่งเจรจาค้าขายเก่งนะครับ ชอบเข้าสังคมนะครับ หรือ ชอบติดต่อวิ่งเต้นเป็นตัวแทนนายหน้าได้ดีนะครับการเจรจา คนฉลาดดาวพุธเป็นดาวเกี่ยวกับสมองนะครับ มาดูดาวจรนะครับ ดาวจรก็คือ ตั้งแต่วันที่1ถึง9มิถุนายนเนี่ยนะครับดาวตนุลักษ์จรเข้าเรือนวินาศนะครับช่วงนี้อาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้หน่อยนะครับ ก็ระวังบางคนอาจจะมีการเจ็บป่วยด้วยเหมือนกันนะครับดาวตนุรักษ์จรไปทับดาวมฤตยูดาวอาเพศนะครับ ช่วงนี้ทำอะไรก็รู้สึกติดๆขัดๆหน่อยนะครับ พอเข้า10ถึง26มิถุนายนไปแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีมากนะครับดาวพุธจรทับลัคนาเป็นเกษตรนะครับ ทำให้เจ้าชะตารู้สึกมีกระปรี้กระเป๋ามีพลังในการสู้ชีวิตนะมีความคิดฉลาดเฉลียวนะครับ ดาวพุธยังจรทับกับดาวอาทิตย์ราชาโชคช่วงนี้โชคดีนะครับ มีความสุขมีความสมหวังนะครับดาวพุธอาทิตย์พุธศุกร์ทับลัคนา 27 มิถุนาถึง 31 สิงหานะครับช่วงนี้ดาวตนุลักษ์ดาวพุธจรเข้าเรือนการเงินก็ทำให้ชาวมิถุนขยันขันแข็งในการทำงานหาเงินนะครับ สมองคิดแต่เรื่องการเงินอย่างเดียวนะครับกลัวเงินช็อตกลัวเงินไม่พอใช้นะช่วงนี้ คิดแต่เรื่องเงิน นะวิตกกังวลเกี่ยวกับการเงิน แต่การเงินก็ดีนะครับช่วงนี้การเงินดีมากนะการเงินหมุนเวียนดีมีเงินเข้ามาเยอะนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเตือนด้วยครับเวลาออกคลิปไปจะได้ไม่พลาดครับ สิงหา โอเคแต่ก็มีช่วงหนึ่งที่ดาวตนุรักษ์พักองศานะครับ24 กรกฎาคมถึง 11 สิงหานะครับเป็นช่วง ธุรกิจการงานหรือ ทำให้เจ้าชะตานะรู้สึก ทำอะไรก็เหมือนติดติดขัดขัดหน่อยนะครับเป็นช่วงดาวตนุรักษ์พักองศานะครับ เป็นช่วงให้เราพักผ่อนนะ บางครั้งก็ให้เราหยุดพักผ่อนทบทวน ชีวิตทบทวนธุรกิจเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับหยุดเพื่อเดินต่อนะ ต่อไปก็ไปดูเรื่องการงานนะครับ ในวัยเรียนนะในช่วงที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาการเรียนถือว่าดีนะครับชาวมิถุนตั้งแต่เมษาปี 66 ถึงเมษา 67 ในการศึกษาเล่าเรียนเป็นไปได้ดีนะครับ แต่พอ ปี 67 นะครับเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเรียนบางคนย้ายที่เรียนนะ บางคนก็เบื่อหน่ายเรื่องการศึกษาเล่าเรียนไม่อยากจะเรียนต่อบางคนก็เลิกเรียนไปก็มีนะครับ บางคนก็มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ครูอาจารย์ทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้ไม่อยากเรียนนะครับก็ขอให้อดทนรอคอยนิดนึงนะครับ ปีหน้าดาวพฤหัสทับลัคนาก็ทำให้การศึกษาดีขึ้นนะครับ ขอให้อดทน สู้ๆนะครับเจอปัญหาอะไรก็ขอให้ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหาค่อยๆปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ครูอาจารย์พ่อแม่นะ ช่วยหาทางออกให้นะครับ <coughs> ส่วนวัยทำงานนะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับดาวพฤหัสดาวเจริญกัมมะจรเข้าวินาศตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ ถ้าโดย ถือว่าถ้าแปลตามความหมายแล้วนะครับ ดาวราหู สุภะจรเข้าเรือนกัมมะการงานก็ดีนะครับโดยเฉพาะงานด้านต่างประเทศนะครับการงานมีความเจริญก้าวหน้า แต่ความหมายของคำว่าวินาศก็แปลว่าทำงานอยู่เบื้องหลังนะบางคนก็คิดอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานออกจากงานก็มีเกณฑ์จะ ได้ย้ายงานนะครับจะสมหวังนะ <coughs> แต่บางคนไม่อยากออกจากงานแต่บางครั้งก็มีเกณฑ์ที่จะ ถูกให้ออกจากงานเหมือนกันอย่างเช่น โรงงานบางที่เลิกกิจการนะครับบริษัทบางแห่งเลิกกิจการเนี่ยนะครับ นอกจากนี้ราหูเข้าเรือนกัมมะนะ ก็เรา ดาวเสาร์เข้าสู่ภะก็ระวัง มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะครับนะ <coughs> โดยภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ทำงานก็อย่าไปกระทบกระทั่งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้แต่ลูกน้องบริวารก็เช่นเดียวกันนะครับ มีคนคอยกลั่นแกล้งนะเรื่องการงานนะครับ คนมาเลื่อยขาเก้าอี้นะ แต่ก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับดาวพฤหัสเข้าวินาศจริงๆแล้วก็ถือว่า ทำให้ฉลาดในการแก้ไขปัญหาก็ได้นะครับ หรืออีกด้านหนึ่งพฤหัสวินาศก็แปลว่า อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จนะครับอย่างเช่นเป็นที่ปรึกษานะเคยทำงานเป็นทัพหน้าก็มาอยู่ทัพหลังฝ่ายเสนาธิการวางแผนนะครับ มาดูการงานในเดือนมิถุนายนนะครับต้นเดือนถึง14มิถุนายนเนี่ยนะครับ การงานก็ยัง มีปัญหาอยู่นะครับ เพราะดาวส่วนใหญ่ชุมนุมกันเรือนวินาศนะครับดาวอาทิตย์พุธศุกร์ ไปทับกับมฤตยู กับดาวพฤหัสนะดาวกัมมะอยู่วินาศนะช่วงนี้ก็ระวังมีคนใส่ร้ายป้ายสีทำลายชื่อเสียงนะ มีคนกลั่นแกล้งนะต้องควบคุมลูกน้องลูกหลานบริวารให้ดีนะครับถ้าใครมีลูกน้องนะลูกน้องอาจจะทำให้การงานเสียหายขึ้นมาได้นะครับ ทำให้ผู้ใหญ่ตำหนิได้เช่นเดียวกันนะครับ การงานยังมีปัญหาให้ระวังนะครับเพื่อนร่วมงานนะลูกน้องบริวารทำการงานเสียหายนะขอให้ดูแลลูกน้องให้ดี ผู้ที่เป็นลูกจ้างหรือข้าราชการนะ ระวังถูกเลื่อยขาเก้าอี้ถูกเพื่อน ร่วมงานหรือลูกน้องนินทาว่าร้ายลับหลังทำลายชื่อเสียงเครดิตนะครับโดยเฉพาะใคร มีเป้าหมายที่จะขึ้นตำแหน่งใหญ่เนี่ยนะครับต้องต่อสู้ฟาดฟันนะครับกับคู่แข่ง ช่วงนี้การงานจะถูกกดดันเยอะหน่อยนะก็ขออดทนนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ กลางเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคมธุรกิจการงานเริ่มก้าวหน้าการค้าการลงทุนประสบความสำเร็จนะเจริญก้าวหน้าแล้วนะครับเห็นไหมครับดวงเรามีขึ้นมีลงนะไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องห่วง ชาวมิถุนบางคนจะมีเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องและคนในครอบครัวมาช่วยเหลือให้การงานขยับขยายได้ดีมากขึ้นนะครับ สามารถสร้างผลงานให้โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาผู้คนทั่วไปนะครับทำงานเริ่มเข้าตาเจ้านายแล้วนะครับ ชาวมิถุนบางคนจะได้รับการยอมรับจากทุกวงการนะครับ นอกจากนี้มีช่วงที่ดาว อังคารเข้าลาภะด้วยนะครับ ก็จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากลูกน้องลูกหลานบริวารนะครับดาวอังคารเป็นเกษตรเข้าลาภะโชคดีมากนะครับงานโดยเฉพาะงานเกี่ยวกับดาวอังคารอย่างเช่นด้านช่างด้านวิศวกรรมนะครับ <coughs> กลางกรกฎาคมถึงกลางสิงหาการงานยังดีต่อเนื่องนะครับหยิบจับงานอะไรก็จะกลายเป็นเงินเป็นทองนะครับเป็นช่วงที่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ โดยเฉพาะงานด้านช่างงานวิศวกรรมงานตัวแทนนายหน้า งานค้าขายทั่วไปงานด้านการกีฬาบันเทิงนักร้องนักแสดงและอาหารเครื่องดื่มพวกนี้นะครับจะทำเงินได้ดีมากทีเดียวนะครับ จะประสบความสำเร็จได้ดีมากนะครับ กลางสิงหาถึงกลางกันยายนเนี่ยนะครับการงานก็ยังไปได้ดีนะครับชาวมิถุนจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยให้การงานก้าวหน้านะครับเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนให้ธุรกิจการงานก้าวหน้า บางคนก็จะมีคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนช่วยให้มี งานเพิ่มมากขึ้นนะครับ การติดต่องานต่างๆจะประสบความสำเร็จสมหวังนะครับการงานก้าวหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ เคล็ดลับนะครับช่วงดาวกัมมะเข้าวินาศเนี่ยนะ พระกัมมะเข้าวินาศเรื่องการงานช่วงนี้ก็อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครแม้แต่เจ้านายหรือลูกน้องนะครับ ให้ทำตัวนิ่งๆนะครับ คำว่าวินาศบางคนก็แปลดีนะส่วนใหญ่หมอดูบางคนก็แปลดีแต่ว่าคำว่าวินาศในด้านดีมันก็คือลับๆไม่เปิดเผยหรือด้านต่างประเทศนะครับ ในด้านเสียก็คือกรรมวินาศการงานเสียหายตกงานออกจากงานนะครับ ธุรกิจล้มเหลวก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ดาวมี2ด้านนะครับเหรียญมี2ด้านเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นการตีความเนี่ยจะตีดีอย่างเดียวไม่ได้นะครับเพราะคำว่าวินาศโดยทั่วไปเป็นความหมายที่เสียหายอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นประกันวินาศภัยอย่างเงี้ยนะครับแปลว่า ภัยที่ทำให้เกิดความเสียหายเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์สินนะครับ บางคนจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานนะครับ บางคนก็เคยออกหน้าออกตาก็หัดทำสงบเสงี่ยมเจียมตัวนะครับ หรือ ปรับตัวเข้ากับงานเนื่องจากดาวกัมมะไปทับมฤตยูเนี่ยนะครับต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานนะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานนะ ทำแบบเดิมไม่ได้แล้วนะครับนะถ้าไม่เปลี่ยนแปลงจะถูกบังคับให้เปลี่ยนแปลงนะครับ ดาวมฤตยูดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับทับกับดาวการงาน เพราะฉะนั้นต้องคิดใหม่ทำใหม่นะอะไรทำแบบเดิมๆนี้ไม่ได้แล้วนะครับนะ และอีกอย่างต้องถือคติอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับนะ อีกอย่างก็คือเวลาจะโชว์ผลงานก็ไม่ต้องอวดอ้างนะครับไม่ต้องคุยนะเปิดโชว์เนี่ยมาโอ้โหเจ้านายตกตะลึงพรึงพรืดนะครับทีมงานตกตะลึงพรึงพรืดนะครับผลงานชิ้นโบแดงเข้ามาโดยไม่ต้องบอกใครนะครับ นี่แหละคือเคล็ดลับทำให้เรารอดพ้นจากดาวกัมมะเข้าวินาศนะครับและทำให้เราประสบความสำเร็จนะ มาดูเรื่องการเงินนะครับ มิถุนายนนะตั้งแต่ต้นเดือนจนถึง12กรกฎาคมเนี่ยนะครับ ต้นเดือนถึงกลางเดือนโชคลาภรายได้ยังไม่ค่อยโดดเด่นมากนักนะครับ กลางมิถุนาถึงกลางกรกฎาคมโชคลาภรายได้ดีมีความมั่นคงนะครับ กลางกรกฎาถึงกลางสิงหาการเงินโดดเด่นมากนะครับดาวพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำ นะจรอยู่เรือนธาตุน้ำนอกจากนี้ดาวอาทิตย์กับดาวพุธคู่วิชาการนะอาทิตย์กับดาวพฤหัสคู่สมพลจรอยู่เรือนการเงินนะโอ้โหช่วงนี้เงินทองไหลมาเทมานะครับมีพลังในการหาเงินเยอะนะครับ ช่วยชาวมิถุนฉลาดในการทำงานหาเงินนะครับหยิบจับอะไรก็จะกลายเป็นทรัพย์สินเงินทองไปหมดนะครับ กระดุมพระก็ไม่ได้หมายความว่าเงินอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นอย่างอื่นด้วยก็ได้อย่างเช่นได้รถได้ทรัพย์สินได้มรดกมาก็ได้นะครับนะหรือได้โชคลาภมาก็ได้นะครับ นะ มีโอกาสช่วงนี้เป็นจังหวะที่ร่ำรวยนะครับนะก็เรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักลุยให้เต็มที่นะครับ <coughs> ชาวมิถุนจะมีเงินทองไหลมาเทมาเหมือนสายน้ำนะครับ บางคนจะได้เงินก้อนใหญ่จากการขายบ้านขายรถหรือที่ดินนะครับอาชีพตัวแทนนายหน้าหรือ ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์จะรับเงินก้อนใหญ่นะครับได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะครับ กลางสิงหาคมไปแล้วการเงินก็ยังหมุนเวียนดีต่อเนื่องนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงดีต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับโชคดีมากครับ <coughs> ขอแสดงความยินดีด้วย มาดูเรื่องความรักคู่ครองโดยภาพรวมแล้วดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิจรเข้าเรือนวินาศนะโดยภาพรวมในด้านดีนะ พูดถึงด้านดีหน่อยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะหาว่าพูดด้านร้ายเดี๋ยวคนไม่ค่อยฟังกันเท่าไหร่นะครับ คนมักจะฟังชอบฟังแต่สิ่งดีๆทั้งๆที่ในชีวิตจริงดวงจริงๆคนเราเนี่ยไม่มีใครดีทุกเรื่อง ทุกด้านนะครับ ในดีก็มีเสียและในเสียก็มีดีนะครับ บางคนโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งนะพ่อแม่เสียชีวิตหรือพอถูกรางวัลที่หนึ่ง เจ้าชะตาก็เสียชีวิตยังไม่ทันใช้เงินก็มีอย่างที่เป็นข่าวกันนะครับเพราะฉะนั้น ชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับดวงเรามีขึ้นมีลงก็ยังไม่ต้องวิตกกับมันนะครับมีลงก็มีขึ้นนะ <coughs> ขอให้มีพลังในการสู้ชีวิตมีกำลังใจนะครับเรียนรู้พัฒนาตัวเองตลอดเวลานะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับด้านดีก็พูดไปแล้วบางคนมีโอกาสได้คู่ต่างชาตินะครับวินาศแปลว่าคนต่างชาตินะปัตตนิวินาศมีโอกาสได้พบเนื้อคู่โดยบังเอิญก็ได้นะครับนะ หรือไปเจอเนื้อคู่ ขณะที่เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศก็ได้นะครับ และสามารถพัฒนาจีบกัน ปีแรกอาจจะไม่ถึงขั้นแต่งงานนะคบกัน สักระยะปีหน้าก็อาจมีโอกาสได้แต่งงานนะครับดาวพฤหัสมาทับลัคนาดาวพฤหัสนี้ทับลัคนานะ ในด้านเสียนะครับพูดถึงด้าน ดีแล้วก็มาพูดถึงด้านเสียบ้างนะครับเนื่องจากดาวพฤหัสปัตตนิวินาศเนี่ยนะครับ ต้องระวังปัญหาความรักเหมือนกันนะครับ บางคนก็ คนโสดหรือไม่โสดก็ระวังปัญหาความรักสามเศร้านะครับเช่นไปรักคนที่มีเจ้าของนะครับหรือบางคนมีคู่อยู่แล้วก็มีกิ๊กมีอะไรเข้ามาเนี่ยนะครับมีความรักแบบลับๆนะ บางคนจะไปหลงรักคนที่มีเจ้าของนะทำให้ผิดหวังอกหักรักคุดนะครับ โอเคมาดูเดือนมิถุนายนนะครับ ต้นเดือนนะครับตั้งแต่วันที่1ถึงกลางเดือนมิถุนายนนะครับ ด้านความรักเปราะบางนะครับระวังรับความเดือดร้อนเสียหายจากคนรักคู่ครองนะครับหรือเพศตรงข้ามนะ ความรัก ที่ผิดทำนองคลองธรรมต้องระมัดระวังนะครับจะนำความเสื่อมเสียชื่อเสียงมาให้นะครับ นะ มิถุนาเนี่ย อาทิตย์วินาศด้วยนะครับระวังชื่อเสียงจะดับนะ ระวังถูกแบล็กเมย์ <coughs> บางคนมีความรักแบบลับๆนะครับ กลางมิถุนายนถึงกลางกรกฎาคมคนโสดเนื้อหอมเสน่ห์แรงนะครับผู้ที่แต่งงานแล้ว ระวังความเจ้าชู้เสน่ห์แรงจะทำให้เกิดปัญหากับ คนรักคู่ครองนะครับอย่างเช่นเรามีคู่อยู่แล้วมีคนเข้ามาติดพันมาชอบเรานะครับ แต่ถ้าเราไม่เล่นด้วยคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ <coughs> ช่วงนี้ชาวมิถุนจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมากเลยทีเดียวนะครับ กลางมิถุนาถึงกลางกรกฎาดาวพระศุกร์ทับลัคนาดาวแห่งมหาเสน่ห์ด้วยนะครับพุธศุกร์เนี่ยนะ ดาวมหาเสน่ห์ทั้งนั้นเลยจรมาทับลัคนา <coughs> กลางกรกฎาถึงกลางเดือนสิงหาคมทั้งคนโสดและผู้ที่แต่งงานแล้วชีวิตรักหวานชื่นนะบางคนจะเดินทางท่องเที่ยวกับคนรัก อย่างมีความสุขนะครับ ดวงได้ปทุมเกณฑ์ศุกร์เป็น3กับลัคนาศุกร์3เจริญรัตน์ยศยิ่งพระยาแห่นะครับเป็นจังหวะที่ มีความสุขสนุกสนานกับคนรักคู่ครองในการเดินทางท่องเที่ยวนะ บางคนก็ออกเดทนะครับบางคนก็ พาคนรักไปท่องเที่ยว นะทั้งในประเทศหรือต่างประเทศ <coughs> ก็ถือเป็นจังหวะที่ดีนะครับ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพ ช่วงมิถุนาถึงกลางมิถุนาต้องระวังอุบัติเหตุเจ็บป่วยหรือการผ่าตัดช่วงนี้ดาวประจำตัว จรเข้าเรือนวินาศไปทับมฤตยูด้วยนะครับดาวอาเพศเนี่ยนะช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะครับดาวประจำตัวเข้มแข็งมาทับลัคนานะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือกดแชร์เพื่อเป็น guideline ของชีวิตนะครับการดูดวงก็ดูเพื่อเป็น guideline ไม่ต้องเชื่อมั่น 100% นะครับเพราะนี่คือการดูดวงแบบภาพรวมนะ สิ่งไหนดีก็ขอให้น้อมรับขอให้ลงมือลุยเต็มที่อันไหนที่บอกว่าไม่ดีก็ขอให้ระมัดระวังนะครับบางคนอาจจะเกิดขึ้นบางคนอาจจะไม่เกิดก็ได้นะครับ นะเพราะมันอาจจะเกิดกับคนบางคนนะไม่ได้เกิดกับคนทุกคนในที่สิ่งที่กล่าวไปนะครับ ถ้าใครสนใจดูดวงกับอาจารย์ณัฐการช่วงนี้ก็ยังมีจัดโปรอยู่นะครับสนใจแอดไลน์เข้ามานะครับ @natastro นะครับขึ้นต้นด้วย @natastro นะ NATASTRO หรือเบอร์โทร 0846472929 นะครับ 0846472929 เบอร์นี้ ก็เป็น ID Line ได้เหมือนกันนะครับแอดไลน์ได้เหมือนกันนะแต่ Line ตัวแรกสะดวกกว่าเป็น Line Official นะครับจะมีแอดมินช่วยจัดการจัดคิวให้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนะครับมีความสุขสมหวังนะครับปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมเร็จสมหวังร่ำรวยทุกคนนะครับสวัสดีครับ